สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะ จากช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเช็คประวัติการโอนเงิน หรือธุรกรรมอื่นๆนะคะของธนาคารกรุงเทพนะคะ ผ่านแอปบัวหลวง M Banking บนมือถือนะคะ ง่ายๆเลยก็คือให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่แอปบัวหลวง M Banking นะคะ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน เขาจะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ เลื่อนขึ้นแล้วก็กดคำว่าข้ามค่ะ ก็จะโชว์หน้าบัญชีสะสมทรัพย์ตัวนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ การเช็คธุรกรรมการโอนเงินถอนเงินหรือว่าอื่นๆเนาะ ก็คลิกนะคะตรงไหนก็ได้นะคะ ตรง ที่มีคำว่าบัญชีสะสมทรัพย์นะคะ คลิกไปเลยนะคะ ตรงช่อง เสร็จแล้วเขาก็จะโชว์นะคะ หน้านี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถใช้นิ้วนะคะเลื่อนขึ้นเนาะ ก็จะโชว์ประวัติการโอนเงินย้อนหลังนะคะ ของธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาจะโชว์ประวัติ การโอนเงินถอนเงินหรือว่าธุรกรรมอื่นๆนะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ซึ่งจะต่างจากบางธนาคารนะคะ บางธนาคารเนี่ยสามารถดูได้แค่เดือนเดียวอย่างเช่นกสิกรนะคะ แต่ของบัวหลวงเนี่ยสามารถดูได้ ย้อนหลังถึง 6 เดือนกันเลยทีเดียว ถ้าเรากดนะคะถัดไป มันก็จะโชว์นะคะธุรกรรมอื่นๆนะคะ ย้อนหลังไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการเข้าดู เช็คนะคะ การโอนเงินประวัติต่างๆนะคะ ง่ายๆของธนาคารกรุงเทพค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ